Cool Talk วันนี้นะคะใน EP 2 นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเดินทางบนเครื่องบินยังไงให้ปลอดภัยไร้กังวล ในช่วงที่เรามีวิกฤตการณ์โคโรนาไวรัสในตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ช่วงนี้การเดินทาง ในทุกๆด้านเนี่ย ทุกคนเขาก็รณรงค์ว่าอยากให้เราเนี่ยพักก่อนหยุดทริปไปก่อนนะคะ แล้วก็พยายาม กักตัวอยู่ที่บ้าน แล้วก็เป็น social distance ที่ห่างไกลจากผู้คนในที่แออัดให้มากที่สุดหรือประเทศที่เสี่ยงต่อการติดโรคนะคะ แต่ว่าได้เข้าใจในหลายๆคนเนี่ย อาจจะต้องมีความจำเป็นในการเดินทางในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนผู้ที่ต้องการเดินทางกลับไทย หรือจะเป็น หลายคนที่พำนักอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ต้องรีบเดินทางกลับต่างประเทศก่อนที่เขาจะปิดประเทศนะคะ วันนี้เต้จะกลับมาพร้อมทริปดีๆจากเต้เองแล้ว Crew Talk นะคะนะว่าในการเดินทางต่างๆเนี่ย อย่างเต้เวลาไปทำงานในทุกเที่ยวบินเนี่ย เราจะทำยังไงให้เราห่างไกลจากเชื้อโรคต่างๆ แล้วก็มั่นใจที่สุดว่าเราปลอดภัยที่สุดในทุกการเดินทางนะคะ ถ้ายังไงวันนี้มาฟังทริปดีๆจากเต้แล้วก็ที่ที่สกปรกในเครื่องบินที่เรานึกถึงนะคะ ทุกคนก็จะตีไปที่ห้องน้ำใช่ไหม ห้องน้ำโถส้วมถังขยะ หรือเป็นจุดที่เป็นก๊อกน้ำหรือเป็นประตูห้องน้ำลูกที่จับต่างๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองดีๆแล้วบนเครื่องบิน นอกจากเจ้าห้องน้ำนะคะ ก็จะมี tray table ถาดที่เราใช้วางอาหาร อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่เขาว่ามันสกปรกที่สุดนะคะ หรือจะเป็น ที่นั่งนี่เอง ตัว seat belt หรือจะเป็นตัว armrest นะคะ ที่สำคัญที่ทุกคน ใช้เนี่ยก็คือตัวจอสกรีน IFE หรือตัวจอ screen monitor ที่เราใช้เล่นเกมดูหนัง แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มเป็น touch screen นะคะ อันเนี้ย ก็เป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยชอบมองข้ามว่ามันเป็นจุดที่แอบสกปรกและแอบมีเชื้อโรคสะสมอยู่เหมือนกัน หรือจะเป็นเจ้ารีโมทคอนโทรลที่เราใช้ บังคับเกมหรือบังคับทีวีนะคะเวลาดูทีวีบนเครื่อง นอกจากนี้นะคะ อีกจุดหนึ่งที่ทุกคนชอบเอาของไปใส่เอาไว้ เพราะว่ามันสะดวกใช่ไหม ก็คือเจ้า seat pocket ที่เก็บสัมภาระหน้าที่นั่งของเรานะคะ ด้วยความที่มันสะดวกอย่างนี้เนี่ยแหละ ทุกคนก็ต้องเอาของทุกสิ่งไปเก็บเอาไว้ หรือบางครั้ง เราทานน้ำเสร็จแล้ว คุณแอร์ยังไม่มาเก็บเราทำยังไง เราก็เลยยัดไว้ที่ seat pocket หรือทิชชู่ใช้แล้วหรือขยะต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ว่าเป็นจุดที่สั่งสมเชื้อโรคและอาจจะมีเชื้อโรคสะสมอยู่ตรงนั้นนะคะ จุดสุดท้ายที่เต้อยากจะบอกก็คือ แอร์ vents ค่ะ เจ้าแอร์ข้างบนที่เราหมุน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 ปรับอุณหภูมินะคะ ปิดเปิดแอร์ ตรงนั้นก็เป็นอีกจุดนะคะ ในเมื่อเราสามารถ identify แล้วเราสามารถชี้แจงได้แล้วว่าตรงไหนเนี่ย มันสกปรกบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะทำความสะอาดยังไง แล้วมีอุปกรณ์ไหนใช้ทำความสะอาดนะคะกันอยู่แล้วว่าแอลกอฮอล์เนี่ยคือสิ่งที่เราใช้กันตอนนี้ก็คือตัวเจ้าสเปรย์แอลกอฮอล์ใช่ไหม
ทุกคนเนี่ยรับรู้
เต้ก็มีแต่ก่อน ตึงๆ นี่ สเปรย์แอลกอฮอล์ตัวนี้ แต่ว่าเวลาเราเดินทางบนเครื่องบินนะคะ เจ้าของเหลวต่างๆที่เกิน 100 ml เนี่ย เขาจะถูกห้ามเอาขึ้น ถ้าให้เต้ในความแนะนำของเต้นะคะ ทุกครั้งเวลาเต้ไปบินเนี่ย เต้จะมีเจ้าแอลกอฮอล์ในขวดเล็กที่เล็กกว่านี้เป็นขนาด 100 ml หรือก็เป็นตัวแอลกอฮอล์เจลนะคะ ที่เป็นอยู่ในขวดบรรจุเล็ก อันนี้ก็สามารถพกขึ้นเครื่องไปได้นะคะ หรือจะเป็นเจ้า wet wipe นะคะ แต่ wet wipe เนี่ยเพื่อนๆต้องดูดีๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่บางยี่ห้อเท่านั้นที่เขาจะกำจัดเชื้อไวรัส ในหลายๆยี่ห้อที่เรารู้จักกัน อันเนี้ยมันจำกัดแค่แบคทีเรียนะคะ ยังไม่จำกัดเชื้อไวรัสเนาะ เพราะฉะนั้นตอนซื้อเนี่ยอ่านแพ็กเกจดีๆนะคะ เราจะได้ซื้อได้ถูกต้องตามจุดประสงค์ที่เราต้องการจะฆ่าเชื้อเนาะ อยากบอกยี่ห้ออะหลังไมค์ละกัน หรือยังไงดี ไม่อะ แต่ลูกค้ายังไม่เข้า เอาลูกค้าเข้าเลยนะจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เป็นรูปธรรมดาไปก่อน เป็นรูปธรรมดา สกรีนยี่ห้อไว้ เรารอลูกค้านะคะ เข้าได้นะเนี่ย ถ้าเข้านี่จะรีบ จะบอกทุกวันเลยนะ นี่ขายของ โอเค ก็ตัวแอลกอฮอล์ wipe นะคะ เราก็สามารถใช้เช็ดต่างๆได้ จริงๆเนี่ยตามแพ็กเกจของแอลกอฮอล์ wipe นะคะ เขาจะมีบอกอยู่ว่าเราควรจะเช็ดและทิ้งมันไว้กี่นาที แล้วก็เช็ดตาม armrest เช็ดเจ้า remote control เช็ดเจ้าตัว สกรีนที่เราจะใช้กดนะคะ แล้วก็แต่จริงๆเนี่ยตาม tray table เนี่ยตามสายการบินเนี่ยเขาจะทำความสะอาดอยู่แล้วหลังเลิก flight ทุก flight ก่อน hand over แต่ด้วยความปลอดภัยแล้ว เช็ดค่ะ เต้แนะนำตัว seat belt เองนะคะเต้เห็นกับตาเองเลยว่าทุกครั้งเนี่ย cleaner เขาก็จะเช็ด แต่ว่าด้วยความสบายใจของเราเช็ดอีกทีดีกว่าเนาะ ส่วนเจ้าตัวที่นั่งนะคะ ที่นั่งอันเนี้ยเราอยากจะบอกเลยว่า เราไม่เคยเห็นใคร deep clean นะ เขาจะเปลี่ยนที่นั่งก็ต่อเมื่อว่าที่นั่งตรงนั้นเนี่ยเลอะหรือมันเปียกเนี่ยค่ะ เขาจะเปลี่ยนที สิ่งที่เต้ทำและเพื่อนๆแอร์หลายคนทำนะคะ คือเราจะเอา ผ้าห่มอีกผืนหนึ่งอะค่ะ เป็น extra ขอเขาก็ได้ มาคลุมที่นั่งก่อนที่เราจะนั่งลงไป หรือจริงๆแล้วเนี่ยหลังๆเต้เริ่ม พกผ้าห่มหรือผ้าผืนเล็กๆไปเอง จริงๆทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคะ ผ้าห่มที่มันพับได้แล้วเป็นหมอนได้ด้วยอ่ะ อันนั้นแหละเต้ก็จะพกไปเองนะคะ จะไปคลุมที่นั่งก่อนที่เต้จะนั่งลงไป เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าคนก่อนหน้าเราอ่ะ เขา มี condition อะไรมา แล้วก็ไม่รู้ว่าเบาะตัวเนี้ยนั่งมากี่คนแล้ว แล้วเลอะหรือไม่เลอะหรืออะไรยังไงนะคะ ถ้าไงคุมที่นั่งก่อนก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะคะ นอกจากที่เราจะทำความสะอาดพื้นผิวเครื่องบินทุกอย่างได้แล้วนะคะ สิ่งที่เต้อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือ การแต่งกายของเราเวลาเดินทางค่ะ หลายคนเนี่ยชอบแต่งกายที่ จะอาศัยความสะดวกสบายใช่ไหมคะ ขาสั้นบ้าง รองเท้าแตะบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยอยากแนะนำให้แต่งกายที่มันปกปิดร่างกายเราได้ทุกส่วนค่ะ เพราะว่า เหมือนที่บอกนะคะ เราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเราจะเป็นยังไง อย่างน้อยเนี่ยร่างกายเราปกปิดไว้ก่อนได้ทุกส่วนก็ดีที่สุดค่ะ หลายคนนะคะ เวลาขึ้นเครื่องบินแล้วเนี่ยชอบถอดรองเท้า เพราะว่ามันจะสบายเท้าใช่ไหมคะ เราใส่รองเท้ามานานแล้วเนาะ พยายามนะคะ พกถุงเท้า ไปใส่ด้วย อย่าถอดรองเท้าแล้วเป็นเท้าเปล่าเดินไปเดินมาค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นเครื่องบินก็ไม่ได้สะอาดขนาดนั้นนะคะ มันมีหลายอย่างทั้งเศษอาหารหรือคราบสกปรกหรือ รองเท้าที่ทุกคนเขาเหยียบกันมาแล้ว อันนี้ไม่แนะนำเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถหาซื้อ slipper ที่สามารถใส่แล้วทิ้งเลย อย่างเช่น รองเท้า slipper ที่แจกตามโรงแรมได้อะค่ะ พกขึ้นเครื่องไปใส่อันนี้ก็เป็น ความคิดที่ดีเหมือนกันนะคะ หรือจะเป็นรองเท้าแตะที่ใช้สำหรับขึ้นเครื่องเท่านั้น พอใช้เสร็จก็เก็บใส่ถุงอย่างดี อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดที่ดีเหมือนกันค่ะ ถ้ายังไงลองดู เวลานั่งบนเครื่องบินนะคะ หลายคนถามว่าเราควรใส่ face mask ดีไหม คำตอบคือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเพื่อความสบายใจนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนรอบข้างเราเป็นยังไงเนาะ เต้ก็ยังแนะนำให้ทุกคนใส่ไว้ก่อนดีกว่านะคะ บนเครื่องบินนะคะ เรามีทุกลำในปัจจุบันเนี่ย เขามีระบบฟิลเตอร์ที่สามารถกรองอากาศได้ถึง 99.7% ก็คือเกือบ 100% นั่นเอง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องอากาศบนเครื่องบินว่าจะติดเชื้อนะคะเนี่ยจะมีการกรองอากาศแล้วก็หมุนเวียนอากาศตลอดเวลา เพราะฉะนั้นปลอดภัยได้ ที่นั่งนะคะ เวลาเราเลือกที่นั่งเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยเต้รู้ว่าทุกคนรวมถึงเต้ด้วยสมัยก่อนเราชอบนั่งที่นั่งที่เป็นริมทางเดิน เพราะว่า เราก็จะได้เข้าออกสะดวกถูกไหมคะ แล้วก็มีที่ไว้ยืดขาข้างหน้าด้วย แต่จริงๆแล้วนะคะ ในช่วงนี้ถ้าเรามองดูดีๆเนี่ย เชื้อโรคที่ส่งผ่านเนี่ยมันคือส่งผ่านจากคนถูกไหมคะ เวลาเราเนี่ยก็ต้องเลี่ยงการ อยู่ใกล้ๆคนหรือในพื้นที่แออัด จริงๆแล้วในจุดนี้เต้มองว่าการนั่งที่นั่งริมหน้าต่าง ก็ช่วยให้เราห่างไกลจากคนได้เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการที่นั่งริมหน้าต่างเนี่ยก็จะมีคนเดินผ่านเราน้อยมาก เต็มที่ก็แค่คนที่นั่งข้างๆเรา ที่จะอยู่ใกล้ๆเรา ซึ่งถ้าเรา ใส่มาสก์ไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็น่าจะปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมค่ะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะ เลือกที่นั่งริมหน้าต่างไปก่อนเนี่ยปลอดภัยสุด ได้ดูวิวสวยๆด้วยนะ แล้วก็ปลอดภัยจากคนที่เดินผ่านไปผ่านมาตลอดทาง flight นะคะ ที่เก็บของนะคะ เหมือนที่เต้บอกว่าตัว Seat Pocket เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เต้คิดว่ามันน่าจะมีเชื้อโรคสะสมมาเยอะ เพราะว่าเต้เห็นหลายๆท่านเนี่ยก็จะเก็บทุกอย่างไว้ใน Seat Pocket รวมถึงบางท่านเนี่ยก็จะเก็บขยะไว้ใน Seat Pocket ระหว่างรอคุณแอร์เขามาเก็บไปนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยเวลาเราเดินทางเต้แนะนำให้ทุกคนพกกระเป๋าใบจิ๋วใบเล็กๆ ใบจิ๋วๆเล็กๆแบบนี้เลย เอาไว้ใส่ของนะคะ ใส่พาสปอร์ตเอย ใส่กระเป๋าตังเอย ใส่ face mask ใส่แอลกอฮอล์ wipe หรือใส่สิ่งที่เราคิดว่าเราจะใช้หรือมือถือของเราเองนะคะ แล้ววางไว้ ใต้ที่นั่งใกล้ๆเรานะคะ ดีกว่าที่เราจะเอาของของเราเนี่ยไปเก็บใส่ใน seat pocket เพราะสุดท้ายแล้วถึงเราจะเช็ดมือยังไง หรือเช็ดของไง พอเราใส่ใน seat pocket มันก็มีสิทธิ์ที่จะสกปรกเหมือนเดิมค่ะ ใส่ในกระเป๋าเราดีกว่าค่ะ เช็ดที่เดียวแหละจบ ในการเดินทางครั้งต่อไปของทุกคนนะคะ อย่าลืมนำเคล็ดลับดีๆใน EP 2 วันนี้ไปลองใช้นะคะ ใครใช้หรือมีเคล็ดลับอะไรนะคะ มาแชร์กันได้ใต้โพสต์นะคะ เราจะได้เป็นการแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนรู้ว่าเคล็ดลับในการเดินทางของคนทุกคนเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เคล็ดลับในการรักษาความสะอาดในการเดินทางเนี่ยเป็นยังไงนะคะ และอย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่เราเดินทางหรือเราทำอะไร อย่าลืมล้างมือทุกครั้งก่อนหลังจากที่เราหยิบจับหรือสัมผัสอะไรก่อนที่เราจะมาจับหน้าจับจมูกจับปาก หรือเริ่มทานอาหารนะคะ ล้างมือเนี่ยเราต้องล้างทั้งหมด 20 วินาทีนะคะ ถ้าคิดไม่ออกง่ายๆก็คือการร้องเพลง Happy Birthday 2 รอบนั่นเองนะคะ ล้างมือเนี่ยมีทั้งหมด 7 ขั้นตอน ถ้าใครยังไม่ทราบนะคะ เต้จะขึ้นรูปไว้ตรงนี้ เป็นวิธีการล้างมือที่ถูกต้องจากกรมอนามัยค่ะ และอย่าลืมนะคะ ในหลังจากที่เราเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางแล้ว อย่าลืมกักตัวเองไว้ก่อน 14 วันนะคะ เพื่อมั่นใจว่าเราเนี่ยจะไม่มีอาการ ของโรคหรือไม่ แพร่เชื้อไปสู่คนอื่นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันนะคะ ถ้าในกรณีที่เราเกิดอาการป่วยหรือรู้สึกป่วยอยู่บนเครื่องไม่ต้องกลัวนะคะ แจ้งคุณแอร์ได้เลยค่ะ บนเครื่องเนี่ยคุณแอร์ บนเครื่องจะมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลอยู่นะคะ และหลายๆเครื่องเนี่ยเขาก็มี contact กับ แพทย์ภาคพื้นดินนะคะ ที่เขาสามารถติดต่อได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้รับการดูแลจากทีมแพทย์และก็ คุณแอร์ที่เขา train การปฐมพยาบาลมาเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้จบไปก่อนนะคะกับ Crew Talk และเคล็ดลับดีๆในการเดินทาง อาทิตย์หน้าเต้จะกลับมาพร้อมเคล็ดลับอะไรหรือเรื่องเล่าดีๆอะไร กลับมาพบกันอีกทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ